การจัดการความรู้คือเครื่องมือเทคนิควิธีการหนึ่งที่ในปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้ให้ความสำคัญ เป็นการยกระดับมาตรฐานในการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้น ซึ่งกระบวนการจัดการความรู้ที่แท้จริง คือการรวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดในองค์กร มาจัดเก็บให้เป็นระบบ เพื่อให้ทุกคนในองค์กรสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสำหรับหนึ่งในองค์ความรู้ที่กรมพัฒนาที่ดินได้ให้ความสำคัญ คือการจัดการองค์ความรู้เรื่องดินเค็ม ที่สร้างปัญหาในด้านการพัฒนาพื้นที่ทำการเกษตรมาเป็นเวลานาน และยากแก่การปรับปรุงแก้ไข
ถ้าพูดถึงประโยชน์ในการจัดการองค์ความรู้ด้านการแก้ไขทรัพยากรดินที่มีปัญหาดินเค็มนะคะก็คือว่านักวิชาการและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เนี่ยเขาสามารถที่จะสืบค้นแล้วก็เข้าถึงข้อมูลความรู้ทักษะประสบการณ์เกี่ยวกับดินเค็มเนี่ยได้ง่ายและเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ทั้งความรู้ที่ชัดแจ้งอะค่ะความรู้ที่ชัดแจ้งก็หมายถึงความรู้ที่อยู่ในรูปของเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารวิชาการ เอกสารงานวิจัยโปสเตอร์แผ่นพับแผ่นปลิวค่ะหรืออาจจะอยู่ในรูปของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะและนอกจากนี้ ระบบของการจัดการความรู้เนี่ยค่ะเรายังมีเทคนิคในการสกัดความรู้ทักษะประสบการณ์ต่างๆเนี่ยที่ฝังอยู่ในตัวบุคคล ออกมาแล้วเราก็มานำมาจัดเก็บในรูปของข้อมูลที่ชัดแจ้งด้วย นอกจากนี้นะคะประโยชน์ของการจัดการองค์ความรู้เนี่ย ยังช่วยลดช่องว่างในเรื่องขององค์ความรู้และประสบการณ์การปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ถูกต้อง และมีคุณภาพของข้าราชการที่มีอายุราชการต่างกัน เนื่องจากกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายๆองค์กรนะคะที่ข้าราชการอาวุโสหรือนักวิชาการอาวุโสเนี่ยนะคะ มีความรู้ สูงมีความรู้ทักษะประสบการณ์สูงในขณะที่นักวิชาการรุ่นใหม่ข้าราชการรุ่นใหม่ของเราเนี่ยมีอายุอย่างมากอายุราชการอย่างมากประมาณ ห้าหก ปีเท่านั้นทำให้มันเกิดปัญหาขาดความต่อเนื่องในการถ่ายทอดความรู้อะค่ะเทคนิคของการจัดการองค์ความรู้เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องนี้ได้ นอกจากนี้นะคะการจัดการความรู้เนี่ยก็ยังจะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะสนับสนุนและผลักดันให้ยุทธศาสตร์ของกรมในเรื่องของการสร้างความเป็นเลิศของงานวิชาการและการถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ย ประสบผลสำเร็จยิ่งขึ้นนะคะ การสกัดความรู้ที่อยู่ในตัวบุคคลเนี่ยนะคะที่เราจะนำออกมาได้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายวิธีด้วยกันก็คือเราต้องดูลักษณะของต้นแบบเราด้วยว่าเขามีลักษณะอย่างไรนะคะวิธีการหนึ่งที่เราเอามาใช้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นการนั่งคุยกันซึ่งการนั่งคุยกันเนี่ย บางท่านเนี่ยเราอาจจะต้องใช้คำถามที่เขาเรียกว่าเป็นมีคำถามที่เป็นรูปแบบ มาก่อนนะคะหรือ บางท่านเนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีการคุยไปเรื่อยๆอะค่ะซักถามไปเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บ เก็บเล็กผสมน้อยตรงนั้นออกมานะคะหรือบางบางท่านเนี่ยเราก็ใช้วิธีการไปศึกษาดูงานเราก็ค่อยซักถามไปจากงานตรงนั้นนะคะแล้วก็รวบรวมอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะอาจจะไปคุยกันเป็นระยะระยะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักวิชาการรุ่นใหม่เนี่ยจะจบปริญญาโทมาแล้วเขามีความรู้สูงแต่เขาขาดทักษะไง เมื่อเขาเข้าไปดูงานในพื้นที่นะคะ ความรู้ที่เขาใช้มาเนี่ยมันจะเป็นเชิงทฤษฎีแต่เมื่อเวลาการปฏิบัติงานจริงๆเนี่ยมันต้องใช้การประยุกต์ ทั้งประสบการณ์นโยบายแล้วก็ความรู้เนี่ยผสมผสานกันคือต้องเอาความรู้มาประยุกต์ใช้เขาก็จะได้ซักถามและรุ่นพี่เนี่ยเขาก็จะสอนเหมือนระบบพี่เลี้ยงอะค่ะก็จะได้ความรู้ตรงนั้นเข้ามายิ่งถ้าเป็นสายที่เป็นงานวิชาการเฉพาะเหมือนกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย เทคนิควิธีการเฉพาะด้านเทคโนโลยีเฉพาะด้านในการแก้ไขเนี่ยอย่างเช่นเรื่องดินเค็มเนี่ย ถ้าเป็น ดินเค็มน้อยหรือดินเค็มปานกลางเนี่ยอาจจะใช้ทฤษฎีทั่วๆไปได้แต่ถ้าเป็นเรื่องดินเค็มจัดเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีเฉพาะด้านฉะนั้นตรงนี้ค่ะนอกจากความรู้แล้วเนี่ยยังต้องอาศัยทักษะประสบการณ์เข้ามาผสมผสานกันฉะนั้นการที่ตาม นักวิชาการรุ่นพี่เข้าไปในพื้นที่เนี่ยมันก็เปรียบเหมือนระบบพี่เลี้ยงนั่นเองค่ะก็จะสามารถ ทำให้การถ่ายทอดความรู้อันนี้ ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ประเทศไทยเรานะคะมีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ แต่มีพื้นที่ทำการเกษตรเพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านไร่เท่านั้น พื้นที่ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่เขาสูงชัน หรือพื้นที่ดินที่มีปัญหา อย่างเช่น ดินพรุ ดินเปรี้ยว ดินทราย และดินเค็ม ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการพัฒนาจากกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อที่จะได้สามารถนำพื้นที่เหล่านี้มาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้นะคะ ดินเค็มเป็นดินที่มีเกลือในสารละลายดินมากเกินไป จนมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืช สังเกตได้จากคราบเกลือบนผิวดิน โดยทั่วไปจะมีวิธีวัดค่าความเค็มจากการนำไฟฟ้าของสารละลายที่สกัดจากดิน ซึ่งมีค่าการนำไฟฟ้าเกินกว่า สอง เดซิซีเมนส์ต่อเมตร ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
สำหรับดินเค็มนะคะ เราสามารถพบได้ในหลาย ๆ พื้นที่ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ดินเค็มที่เราพบนะคะ ซึ่งสามารถเห็นได้จากคราบเกลือที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องดินเค็มเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการจัดการดินเค็มในภาคอีสาน เชิญไปพบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปราโมทดินเค็มขนาดเนี้ย
สวัสดีครับ
ลองชิมดูได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับรับรองว่าเค็มจริงๆแล้วครับ ว่ามันจะเป็นเกลือชนิดเดียวกับเกลือแกงที่เราใช้ใช้รับประทานอยู่ทุกวันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาเกิดในพื้นที่นี้ก็เลยมีชื่อเฉพาะว่าเกลือสินเธาว์
โอ้โห นี่เกลือจริงๆเลยเหรอคะพี่ อือหือเค็มปีเลยค่ะ เกลือนี่เกิดจากสาเหตุอะไรคะ ทั้งๆที่เราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลเลย
อ๋อถึงจะไม่อยู่ใกล้ทะเลนี่ก็เป็นดินเค็มได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไอสาเหตุของการเกิดดินเค็มเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยก็ที่ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกวันเนี่ยนะครับเพราะว่า เออหนึ่ง ปัญหา จะเกิดทั่วทุกทุกภาค นะครับโดยเฉพาะเออภาคกลางเนี่ย ซึ่งเกิดจากตะกอนน้ำเค็มและตะกอนน้ำกร่อยเนี่ยนะครับ พบอยู่ถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนไร่ นะครับส่วนภาคตะวันออกกับภาคใต้ซึ่งอยู่เกิดจากอิทธิพลของน้ำทะเลเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ใกล้ชายฝั่งเนี่ยพบอยู่ประมาณสองล้านสามแสนไร่ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเกิดจากการละลายของเกลือในชั้นหินมหาสารคามเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดน้ำใต้ดินเค็ม ขึ้นมาเนี่ยแรงดันของน้ำใต้ดินเนี่ยดันเอาเกลือขึ้นมาระเหยที่ผิวดินนะครับจนกลายเป็นคราบเกลือแพร่กระจายอยู่ในในที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มีถึง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านไร่ นะครับ ก็มีการแพร่กระจาย ในระดับความรุนแรงเนี่ยสามระดับด้วยกันนะครับเป็นดินเค็มจัดถึง สามแสน ไร่ ดินเค็มปานกลาง สามจุดแปด ล้านไร่ แล้วก็ดินเค็มน้อยอีก เจ็ดจุดสี่ ล้านไร่ นะครับนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่สามารถจะเกิดการแพร่กระจายเกลือได้อีก ถ้าไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ย อีก สิบเก้าจุดสี่ ล้านไร่ นะครับโดยเฉพาะเราพบว่าจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย มีปัญหา เรื่องการแพร่กระจายของดินเค็มเนี่ยมากที่สุด และรุนแรงที่สุดเนี่ยถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไร่
เยอะเหมือนกันนะคะ
โอ้เยอะครับก็กลายเป็นปัญหาของภาคอีสานซึ่งใช้ประโยชน์ไม่ได้ขณะนี้นะครับ
ผลกระทบที่เกิดจากดินเค็มเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ครับดินเค็มนี่นอกจากจะมีผลกระทบทางด้านการเกษตรโดยตรงคือเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชลดลงแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังทำให้เรื่องของการสูญเสียอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยสูง เพราะว่ามันมีพืชน้อยชนิดมากที่สามารถจะขึ้นได้ในดินเค็ม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของใบเรื่องของเศษรากที่จะร่วงหล่นเป็นที่สุดก็น้อยลง
ค่ะ
นอกจากนี้ทำให้โครงสร้างของดินเนี่ยทางกายภาพเนี่ยนะครับมันสูญเสีย เนื่องจากว่าดินเนี่ยถ้าแห้งเนี่ยจะแน่นทึบ แต่ว่าถ้าชื้นจะมีพวกเกลือโซเดียมเนี่ยมันทำให้อนุภาคของดินฟุ้งกระจายไปอุดช่องว่างในดิน ก็ทำให้การชอนไชของรากพืชเนี่ยมันมันมันไปไม่ได้ไม่สะดวก
ค่ะ
นอกจากนี้ผลเสียทางด้านเคมีของดินก็คือว่า ทำให้ เกลือเนี่ยจะเป็นพิษเมื่อพืชดูดเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างข้าวที่ปลูกเนี่ย มันจะเริ่มปลายใบเนี่ยจะเริ่มไหม้แล้วก็ม้วนงอเข้ามานะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าถ้าขาดน้ำในข้าวจะตายเป็นหย่อมๆแล้วก็จะมีวัชพืชพวกเอ่อ อย่างหญ้าหวายนะครับมีหญ้าหวายมีหญ้าขี้กลาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะขึ้นแทรกอยู่ตามทุ่งนาทั่วไป จนทั้งพื้นที่เนี่ยจะทำการเกษตรไม่ได้นะครับนั่นก็จะมีพวกพืชทนเค็มจัดทั้งนั้นเช่นน้ำ พุงดอนะครับน้ำพรมซึ่งไม่มีค่าทางเศรษฐกิจขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วดินเค็มที่เพิ่มขึ้นที่เนี่ยค่ะ เกิดจากอะไรคะ
ครับ การแพร่กระจายดินเค็มนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักหนึ่งเนี่ยนะก็คือเรื่องของธรรมชาติอันที่สองก็เนี่ยก็เกิดจากกิจกรรมที่เป็นฝีมือของมนุษย์นะครับเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า เรื่องของการสร้างแหล่งน้ำในพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดดินเค็ม นะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำนาเกลือเชิงอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเกลือสินเธาว์ นะครับอันนี้จะเป็นตัวเร่งทำให้เกิดการแพร่กระจายดินเค็มในรุนแรงยิ่งขึ้น ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาดินเค็ม ถึงร้อยละสิบของเนื้อที่ทั้งประเทศ
เอ่อพี่คะ เรามีวิธีการป้องกันการแพร่กระจายดินเค็มได้ยังไงคะ
ครับวิธีป้องกันการแพร่กระจายดินเค็มเนี่ยนะครับมีสามวิธีด้วยกันหนึ่งวิธีทางวิศวกรรมนะครับก็คือการขุดคูระบายน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีที่สองก็คือการปลูกต้นไม้ นะครับส่วนวิธีสุดท้ายก็คือเราผสมผสานทั้งสองวิธีด้วยกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ งั้นอย่างนี้เกษตรกรก็ไม่สามารถทำได้เองสิคะ
ครับเรื่องนี้เนี่ยกรมพัฒนาที่ดินตระหนักมาโดยตลอดนะครับเราก็เลยได้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยมานะครับแล้วก็จัดทำเป็นโครงการป้องกันและพัฒนาฟื้นฟูดินเค็มมา
ค่ะ
ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งได้เทคโนโลยีที่ ปฏิบัติได้ง่ายแล้วก็ลงทุนต่ำ นะครับ สามารถที่จะ นำไปใช้ในการฟื้นฟูพื้นที่ดินเค็มได้นะครับวิธีการที่เราใช้ก็คือเราใช้วิธีที่เกษตรกรมีส่วนร่วมในการคิดการตัดสินใจการวางแผน นะครับเพื่อที่จะให้เขาสามารถดำเนินการในพื้นที่ได้อย่างเป็นระบบสิ่งที่เกษตรกรเนี่ยจะช่วยได้นะครับก็คือว่าเขาจะต้องระบุพื้นที่ของเขาว่าอยู่ในพิกัดไหนหมู่บ้านตำบลอำเภออะไร
ค่ะ
นะครับแล้วเขาจะต้องเก็บตัวอย่างดินมา ให้ทางสถานีพัฒนาที่ดินที่อยู่ใกล้บ้าน หรือกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อเอาไปวิเคราะห์
ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะต้องดินตรงนี้จะต้องเป็นตัวแทนของพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่อจะให้ได้ผลวิเคราะห์ดินที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็จะได้รับคำแนะนำในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเรื่องของการจัดการดินให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และก็ระดับความเค็มของดินนะครับเป็นอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
มาถึงเรื่องที่สำคัญกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
เราจะแก้ปัญหาดินเค็มได้ยังไงคะ
ครับถ้าเป็นบริเวณที่ดินเค็มจัดมากเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะให้เขาขุดคูระบายน้ำเพื่อจะควบคุมระดับน้ำใต้ดินเนี่ยไม่ให้น้ำใต้ดินเนี่ยขึ้นมาระเหยที่ผิวดินไม่ให้เกลือมาสะสมที่ระดับรากพืช
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นดินเค็มน้อยถึงปานกลางล่ะคะ
ครับถ้าเป็นดินเค็มน้อยถึงปานกลางเนี่ยเราแนะนำให้เขาปรับระดับหน้าดินให้สม่ำเสมอ นะครับเสร็จแล้วก็ใช้วัสดุปรับปรุงดินพวกแกลบปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ ข้าวทนเค็มนะครับพันธุ์ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า
ค่ะ
ปลูกแล้วนอกจากนั้นแล้วเรายังส่งเสริมให้เขา ใช้เมล็ดพันธุ์สโนแอฟริกันนะครับหว่านในอัตราห้ากิโลกรัมต่อไร่แล้วก็
ค่ะ
สับกลบให้เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับเสร็จแล้วก็ปรับรูปแปลงนา
ค่ะ
นะครับทำระบบอนุรักษ์มีการปลูกพวกยูคาลิปตัสหรือขี้เหล็กหรือสะเดาในบนคันนาเพื่อช่วยฟื้นฟูดินเค็ม
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อก่อนพ่อทำนาที่เนี่ยค่ะได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ ไม่ได้ผลเพราะเพราะเพราะมันเป็นดินเข้มครับมันเป็นดินเข้ม
อืม
เลยบ่ได้ผล
แล้วทีนี้ ทีนี้หลังจากที่กรมพัฒนาที่ดินเขาเข้ามาส่งเสริมให้ใช้
อืม
ให้เมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดแล้วนี่ได้ผลเป็นยังไงมั่ง
ได้ผลดีครับได้ผลดี พอเที่ยงสโนผมก็เลยลงไป
อืม
หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว
อืม
เกี่ยวเขาแล้วผมก็เลยลงสโน
อืม
เออลงสโนลง
อ๋อปลูกสโหนเสร็จแล้วยังไงต่อ
ปลูกสโนเสร็จแล้วก็พอดีถึงเวลาไถผมไถกบ ครับ
อ๋อค่ะ
ไถกบ
ไถกบแล้วก็ปลูกข้าวเหรอคะ
ไถกบก็ ปลูกข้าวเลย
อ่า
ดี
อ๋อแล้วตอนนี้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างอะคะ
ผมผมผลิตตอนนี้ดีครับแต่ก่อนได้ห้าสิบถุงมันว่าบัดพ่อกรมพัฒนาที่ดินมาปีห้าศูนย์ได้ขึ้นมาเป็นสองร้อยถุงครับ
ค่ะ
เออแล้วทางพ่อใหญ่เนี่ยอยากจะให้กรมพัฒนาที่ดินเข้ามา
เออ
ดำเนินการอะไรเพิ่มเติมให้
ผมอยากให้ได้เมล็ดพันธุ์ครับเมล็ดพันธุ์มาหว่านเพิ่มขึ้นอีก
อื
อืมมันจะได้งามเพิ่มขึ้นดินก็จะล้วนซุยเข้าไม่
ม อืม
จะดีไป
อ๋อ
อืม
แสดงว่าหลังจากที่กรมพัฒนาที่ดินนะคะได้เข้ามาจัดการและปรับปรุงพื้นที่ดินเค็มนี้ทำให้เกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ในการทำเกษตรได้แบบที่เห็นนี้แหละค่ะ ค่ะแล้วสำหรับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดดินเค็มอีก
ครับ
สิบเก้าจุดสี่ ล้านไร่เนี่ยจะแก้ปัญหายังไงคะ
ครับสำหรับพื้นที่เสี่ยง สิบเก้าจุดสี่ ล้านไร่เนี่ยนะครับเราได้ทำการจัดระบบการใช้น้ำในพื้นที่นะครับโดยการขุดบ่อบาดาลแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาใช้เพื่อการเกษตรนะครับซึ่งเราได้ดำเนินการในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งรูปแบบนี้จะเป็นการป้องกันการแพร่กระจายดินเค็ม
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะลดระดับน้ำใต้ดินในที่ลุ่มนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นวิธีการ ป้องกันการแพร่กระจายดินเค็มที่กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านหมอดินครับ
ครับสวัสดีครับ
เออเป็นยังไงครับทางกรมพัฒนาดินได้มาปรับปรุงดินในบริเวณนี้แล้ว รู้สึกเป็นยังไงขึ้นดีขึ้นไหม
ครับรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับก็ดินก็มีการร่วนซุยแล้วก็เป็น ปุ๋ยเป็นอะไรอย่างที่ดีนะครับนะการปรับปรุงบำรุงดินนี้นะครับดีครับ
อ่า ครับแล้วเรื่องที่เรามาเจาะบ่อบาดาลให้เป็นยังไงมีการใช้น้ำกันกันกันมากน้อยแค่ไหนครับ
กรมพัฒนาที่ดินได้เจาะบ่อบาดาลให้นะครับก็คือ
อืม
ลด การสูบน้ำมาใช้นะครับเพราะลดการใช้น้ำที่น้ำน้ำจากนี้มันจะไหลเข้าไปสู่ที่ต่ำมันก็จะไปดันให้เป็น
อืม อืม
น้ำเค็มลงไปถ้าพอเราสูบน้ำมาใช้ตรงนี้ไปแล้วเสร็จแล้วก็ก็ไม่น้ำน้ำเค็มมันมันก็จะไม่ไม่ไม่ไหลไปที่นู่นนะครับ
อืมแสดงว่า
นะครับ
พอควบคุมระดับน้ำตรงนี้แล้วความเค็มข้างล่างลดลง
ครับลดลงครับ
อ๋อนั่นที่ลุ่มก็จะลดปัญหาเรื่องการแพร่กระจายดินเค็มไปด้วย
นะครับ ครับลดการปัญหาแพร่กระจายดินเค็มทีนี้ก็ขอฝากอีกนิดนึงนะครับก็ขออยากให้กรมพัฒนาที่ดินนี่เข้ามาส่งเสริมกับพี่น้องเกษตรกรนะฮะ
อืม
ได้เยอะเลยเพราะว่าอาจจะมีผลประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรมากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวจะให้ขยายพื้นที่หรือไง
ครับจะขยายพื้นที่กับขอเจาะบ่อบาดาลให้ให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำเกษตรกรจริงๆนะครับครับ
อืม
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผมครับครับ
ปัจจุบันพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีดินเค็มถึง สิบเอ็ดจุดห้า ล้านไร่ เป็นดินเค็มจัด ศูนย์จุดสาม ล้านไร่ ดินเค็มปานกลาง สามจุดแปด ล้านไร่ ดินเค็มน้อย เจ็ดจุดสี่ ล้านไร่ และมีโอกาสที่จะเกิดการแพร่กระจายของดินเค็มอีก สิบเก้าจุดสี่ ล้านไร่ หากปล่อยทิ้งไว้ ปัญหาดินเค็มจะทวีความรุนแรงขึ้น เกษตรกรจะไม่สามารถใช้พื้นที่เหล่านั้นทำการเกษตรได้อีก ดังนั้นเกษตรกรในพื้นที่ดินเค็มจัดต้องได้รับการส่งเสริมให้ปลูกต้นไม้ทนเค็มและหญ้าชอบเกลือเพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ส่วนในพื้นที่ดินเค็มปานกลางและดินเค็มน้อยส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงบำรุงดิน เช่น พืชปุ๋ยสด เลือกปลูกพืชทนเค็ม เช่น ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า หน่อไม้ฝรั่ง มะเขือเทศ หรือผักคะน้าเป็นต้น การป้องกันและฟื้นฟูปัญหาดินเค็มในทุกพื้นที่จะประสบความสำเร็จได้ เกษตรกรต้องได้รับความรู้ สร้างความเข้าใจ และเกิดการยอมรับ จะทำให้ปัญหาดินเค็มหมดไปจากพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ กลับสู่พื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกรต่อไป